ฐานข้อสอบของสอบนในข้อนี้เนี่ยเป็นฐานซึ่งข้อสอบตรงสอบโควต้าหลายมหาลัยได้เคยเอาไปออกว่าจะเป็นม.ขอนแก่นม.เชียงใหม่มอ.สงขลานครินทร์นะครับ พื้นลื่น ใจดี หาแรงตึง ไอ้ตรงนี้ที่แอบอยู่ concept เรามีอยู่แล้วครับ concept ทวน concept สิ ถ้าน้องมี concept ไม่ว่าข้อสอบจะเปลี่ยนไปยังไงก็ทำได้หมดใช่ไหมครับ 1รวมก้อนคิด เพื่อหาค่า a ไม่ลืมนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับ 2แยกก้อน คิด เพื่อหาค่า t นะครับ ตอนสอบถ้าแม่นแล้วก็ไม่ต้องมาเขียนในห้องสอบอย่างนี้นะครับแต่นี่พี่เบสสอนเพื่อสรุปให้พวกเราเข้าใจ ตรงกัน พอมี concept มันก็ง่าย ดีดนิ้ว2ครั้ง คำตอบต้องได้แล้วอะนะ อ่ะบางคนคิดในใจเลยตอบ F ส่วน4เพราะมีอยู่4ลูก <laughs> อันนี้คือน้องฉมังแล้วนะครับดีดนิ้วครั้งเดียวคำตอบได้แล้วคิดในใจ นะแต่ถ้าจะมาจากความเข้าใจแท้จริงเริ่มคิดทุกครั้งเริ่มคิดจากการรวมก้อนคิดเพื่อหา A ก่อน A เท่ากับซิกมา F ส่วน M นะครับ step นี้เป็นการรวมก้อนคิด F ตัวนี้คือ F แรงดึง F ใหญ่ การรวมก้อนคิดก็คือรวมมวลทุกก้อนเข้าไว้ด้วยกันตอนนี้มีมวล M ใหญ่อยู่ทั้งหมด4มวลใช่ไหมครับ4ก้อน ต้องจับทั้ง4ก้อนรวมกันเพื่อหาค่าความเร่ง ก็จะเป็น 4M ใหญ่ น้องได้มาแล้ว step แรกคือ ความเร่ง A ครับ อ้าวคิดในใจได้เนี่ยอย่างเงี้ย แน่นอนครับ ขั้นตอนในการรวมก้อนคิดก็คือเอาแรงลัพธ์สุทธิหารด้วยมวล รวมนั่นเอง พอได้อย่างนี้เสร็จเราต้องแยกก้อนคิดนะครับน้องต้องตัดก้อนที่น่ารักออกมาคิดนะ ก้อนที่น่ารักคือก้อนซึ่งมีแรงแอบอยู่ที่ต้องการหาเขาต้องการหาแรงตึงทีตรงนี้ น้องมีสิทธิ์เลือกแค่มวลก้อนนี้ฝั่งซ้ายหรือ ฝั่งขวา ก้อนนี้ พี่เบสเลือกตัดก้อนนี้มาคิด สาเหตุเพราะอะไร การตัดก้อนมาคิดในขั้นตอนที่2เพื่อหาค่าแรงตึงทีนั้น ควรเป็นอย่างยิ่ง ย้ำนะ ควรเป็นอย่างยิ่งที่จะให้แรงนั้นนะครับมีมวล น้อยที่สุด ถ้าน้องไปตัดก้อนนี้มาคิดน้องจะมี มวลก้อนนี้ซึ่งมีแรงอยู่สองฝั่งล้างเขามันจะเริ่มคิดยากแล้ว โอเคไหมครับ แต่พอพี่เบสมาตัดก้อนนี้คิดปุ๊บจะมีแรงซึ่งกระทำต่อมวลนี้แค่แรงเดียว งั้นถ้ามวลก้อนไหน มีแรงที่เกี่ยวข้องน้อยๆ ควรตัดก้อนนั้น มาคิดคำตอบมาเท่ากันพี่เบสขอตัดก้อนนี้มาคิด ได้ รูปนี้ครับ ต่อไปถ้าแม่นแล้วก็ไม่ต้องมาวาดรูปอย่างนี้หรอกครับ คือมันสามารถคิดได้ในใจเลย ขั้นตอนนี้ทุกคนทันไหมครับแยกก้อนมาคิดสูตรที่ใช้ในการหาคำตอบ <laughs> ย้ำอยู่หลายครั้งแล้ว สูตรคือมาพร้อมกันสิครับ3 2 1 F เท่ากับ ma ครับพอแล้ว F ในที่นี้คือแรงซึ่งแอบอยู่ คือแรงตึง T นี้ ใช้เป็น T เลย มวลซึ่งใช้ในข้อนี้คือมวล m ใหญ่ ต้องมาบรรจุที่ตรงนี้ ความเร่งอยู่ที่ไหนนี่ไงเพิ่งหามา เอามาใส่อันนี้ ความเร่งของมวลทั้ง4ก้อนเท่ากันเพราะเคลื่อนที่ไป พร้อมกัน ถูกลากติดกันหรือแนบสนิทกันแล้วเคลื่อนที่พร้อมกันความเร่ง เท่ากัน แล้วค่อยๆคิดอย่างเร้าใจไป และจะเป็นสาเหตุว่าทำไมเมื่อกี้พี่เบสบอกน้องว่าให้น้องแม่นน้องอ่านโจทย์เสร็จน้องกาข้อ4โดยที่ยังไม่ทันคิดเลยอ่ะ คิดในใจได้อ่ะไม่คิดนอกใจ แต่กว่าจะเป็นอย่างนั้นได้ ขั้นตอนแรกต้องหาได้ ขั้นตอนที่2ต้องมาเพราะว่ามันจะกลายเป็น ตัดหาย F ส่วน4เคลียร์ ง่ายไหมครับ ง่ายโคตรๆครับ นี่แหละเนี่ยสอพน สอพน สาวอ้วนอุ้ยนะ <laughs> ไม่ใช่นะ แสดงว่าข้อสอบ ฟิสิกส์นั้น เพิ่มเกรด สอบเข้าเรียนต่อสอบตรงสอบโควต้าสอบแข่งขันฐานข้อสอบไม่ได้ต่างกันมากหรอกครับ มันอยู่ที่ความเข้าใจ concept มีไหมอ่านโจทย์เสร็จทำได้เลยไหมอย่างนี้ ถ้าทำได้อย่างนี้นะครับ สนามสอบไหน ชนะ10ทิศและพิชิตทุกสนามสอบครับ แสดงว่าไม่ว่าเราจะ ทำการหาแรงซึ่งแอบอยู่ตรงไหนก็ตามในรูปหาได้หมดนะครับแค่ตัดมวลมาคิดนะ ตัดมวลมาคิดก็จะหาได้ง่าย ข้อนี้เคลียร์ไหมครับ แสดงว่านับจากนี้เราไม่ต้องกลัวใช่ไหมครับข้อสอบที่เป็นตัวแปรใช่ไหมครับ <laughs> สบายเลยครับนักเรียน WINNERMATH ชอบเลยนับจากบัดนี้ไม่ต้องไปครับ ไม่ต้องคิดเลขไงครับ ยิ่งเป็นตัวแปรเยอะๆยิ่งดีครับยิ่งชอบอ่ะจัดมาเลยนะ อ่ะใครเสร็จแล้วดูข้อต่อไปไม่รอเพื่อนข้อที่7ก็ยังเป็นตัวแปรอยู่ถ้าทำข้อสอบที่เป็นตัวแปรได้ตัวเลขก็ทำได้สบายๆอยู่แล้วนะ ข้อ7ครับ ปึ้ง ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น พื้นราบและลื่น ขนาดของแรงกริยาและปฏิกิริยาระหว่างก้อน B กับ C นะครับ B กับ C ก้อนนี้คือจะมีแรงอะไรบางอย่างอยู่แอบอยู่นี้อยู่ ปากกาพี่ขีดไว้ น้องลองคิดถึงภาพนะครับกฎของนิวตันพี่เป๊กเคยสอนไปแล้วว่าวัตถุสองวัตถุนะครับเมื่อติดกันอย่างนี้นะจะมีแรงกริยาและปฏิกิริยากระทำมันอยู่ระหว่างเขาใช่ไหมครับ อย่างเช่นน้องใช้แรง F ผลักไปฝั่งนี้ ก็ต้องมีแรงซึ่งเกิดจากมวล B ไปผลักมวล C ด้วยใช่ไหม ต้องมีนะครับไม่งั้นวัตถุไม่เคลื่อนที่นะ และก็ต้องมีแรงของมวล C ซึ่งเอาไปต้านมวล B ด้วย ใช่ไหมครับตรงรอยต่อจะมีอยู่ ตรงนี้ก็มีครับ ตรงผิวรอยต่อขึ้นอยู่ข้อสอบจะให้หาจุดไหน ข้อนี้หาแรงตรงนี้ ไม่ต้องตกใจเอา concept มาก่อน ต่อไปถ้าแม่น concept ไม่ต้องเขียนนะครับคิดในใจเลย concept คือ 1 รวมก้อน